สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ
เป็นโชคมังกร โชคอันนี้เก้าชั้นเนี่ย
ก็จะมาชมต้นไม้ สวยๆกันนะครับ ที่ตลาดศรีวันโคราช
ขายเท่าไหร่
มาอัปเดตราคานะครับ วันนี้จะพามาชมบอนสีสวยๆกันนะครับ
ชื่อว่าอะไร ชื่อโชคเก้าชั้น
ว่ามีอะไรมาบ้างนะครับพอดีพี่เขาไม่ค่อยได้มานะครับ
300
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ชื่อสวนอะไรครับพี่
243 Caladium บ้านบอนสีค่ะ
ครับ วันนี้มีอะไรมาให้ชมบ้างครับสวยๆเลย
วันนี้มีโชคเก้าชั้น
โอ้ยมีโชคเก้าชั้นมาด้วยครับนอกจากบอนสีแล้วก็จะมีไม้มงคลโชคเก้าชั้นด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตอนนี้ส่งได้ไหมครับ
ต้นนี้ได้ค่ะ
ส่งตะกร้านะครับครับ
ส่งตะกร้าค่ะ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ เป็นไม้ดำ
ตรงนี้ 300ค่ะ
300 บาทนะครับ โชคเก้าชั้นดำนะครับ300 บาทนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้ครับ
อันนี้สับปะรดสีค่ะน้องชื่อว่ากิเลนเรียกทรัพย์
สวยจังเลยครับ
ใช่เป็นสีชมพูชมพูจะมีสีออกชมพูสีออกสีแดงแล้วก็สีม่วงค่ะ
มีหลายสีตัวชื่อเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
80 บาทเลยนะครับ เมื่อก่อนแพงมากๆเลยนะครับ ตัวนี้
10 บาท
เขาเลี้ยงง่ายไหมครับ
เลี้ยงง่ายค่ะ
เลี้ยงง่ายด้วยนะครับ น่าสนใจมาก ตัวนี้เขาจะอยู่ สีแดงตรงกลางนะครับ
ใช
อันนี้สีชมพูขอบ
่
แล้วก็สีน้ำตาลเขาเรียกสีน้ำตาลใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ใช่
ครับ
ถ้าอย่างนี้จะออกสีแดงๆก้านน้องเขาจะสีแดงๆใช่
แต่ละต้นไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เขามีดอกด้วยไหมครับตัวนี้
อันนี้มีค่ะ
มีดอก
อันนี้ 80 บาท2ต้น150
มี ราคาเดียวกันทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใครสนใจต้น
ชอบต้นไหนก็ วงมาได้ค่ะ
ส่งมาได้เลยนะครับ ชอบต้นไหนครับ แล้วก็มาที่บอนสีถ้าส่งตัวนี้คิดเท่าไหร่ครับ
50 บวก 10ค่ะ
50 บวก 10บอนสีก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่คิดยังไงครับ
ก็ ถ้าไซส์ใหญ่เริ่มต้นที่ขอ60 บวก 10ค่ะ
ครับตัวนี้ใช่ไหมครับไซส์นี้นะครับโหใหญ่มาก
ใหญ่ค่ะอันนี้ธาตุบางแก้ว
ธาตุบางแก้วเป็น เมล็ดหรือว่าเป็นตัวจริงเลยครับ
เป็นตัวจริงค่ะ
ตัวจริง
ใช่ชิ้นผ่ามาธาตุบางแก้ว
สวยมาก ตัวนี้หน้าเขาเรียกว่าหน้าสี ม่วงๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะออกน้ำตาล
น้ำตาล
ค่ะ
มีหลายสีนะครับ แล้วก็สวยมากด้วยครับ แล้วก็ที่สำคัญต้นใหญ่มากๆครับ
ต้นใหญ่มาก
ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ไซส์นี้200ค่ะ
200 บาท
แม่พันธุ์ได้เลย เอาไปผ่าหัว
ผมคิดว่าประมาณ300 400นะเพราะว่าต้นใหญ่มาก
ใช่ไปผ่าหัวได้เลย
โอ้โหนี่ถ้าไปผ่าหัวน่าจะใหญ่มากๆนะครับท่านผู้ชม ดูจากกระถางไซส์8 นิ้วนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้สีเขียวๆครับชื่ออะไรครับตัวนี้
อันนี้ก็เป็นธาตุบางแก้วแต่ว่าหน้าเขาเขียว
หน้าเขียวแต่ว่าก็สวยไปอีกแบบนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
ใบใหญ่มากนะครับเดี๋ยวก็ฝ่ามือผมอีก นี่นะพันบางแก้วไซส์นี้เท่าไหร่ครับ
บางแก้ว อันนี้ให้100ค่ะ
100 บาทโอ้ราคาดีนะครับ ต้นใหญ่มากครับ แข็งแรงใบนี้คือแข็งมากนะครับใบแข็งมากๆเลย แล้วก็มาที่ต้นด้านหน้ากันนะครับ
ด้านหน้าเป็นลูกไม้ค่ะเป็นลูกไม้ของธาตุบางแก้ว
ลูกไม้ สวยนะครับ กระถางไซส์6 นิ้ว
6 นิ้ว
ราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
80 ค่ะ
80 บาทนะครับ
ก็ลูกไม้เหมือนกันค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ครับพี่
80ค่ะ
80 บาท
6 นิ้ว
โอ้โหราคาดีมากครับ คือต้นใบใหญ่มากนะครับใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะครับ นี่มาที่ต้นนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน
อันนี้ สมประสงค์
ส
ไซส์
มประสงค์ครับ
สมประสงค์ค่ะ ไซส์แม่พันธุ์ได้เลยใบใหญ่ใบกลม
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้90 บาท
90 บาทราคาดีมากครับ ใส่ตั้งแม่เลยนะครับ แล้วก็ มาชมไซส์ใหญ่ก่อนนะครับในกล่อง
อันนี้ก็เป็น ลูกไม้ค่ะลูกไม้
วันนี้ลมแรงมากนะครับเลยเอาไว้ในกล่อง
เอาไปขึ้นกระถางแฝดได้
โอ้อันนี้เปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ
ใช่เป็นกระถางแฝดได้เลยน้องใบเขียวก็มีเม็ดขาวข้างใน ทรงใบไทย
ใบใหญ่มากนะครับ ใบใหญ่กว่าฝ่ามือผมนะครับราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
ไซส์นี้ให้70ค่ะ
70 บาทนะครับ เลือกมาเป็นบางส่วนก็ได้ครับพี่กลัวหัก
อ๋อได้
ครับ
อันนี้ลูกไม้ธรรมดาลูกไม้ธรรมดา40
ครับ
บาท
ตัวนี้40 บาทถ้าไซส์เล็กนี่40 บาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นแบบตัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆก็70 บาทใช่ไหมครับในกล่องนี้
ใช่ใช่ค่ะถ้าไซส์ใหญ่ก็70
ไซส์นี้70 บาทนะครับถ้าสนใจต้นไหนก็แคปหน้าจอเดี๋ยวแม่ค้าถ่ายให้ดูใหม่ได้นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ ด้านหน้ากันนะครับ
ด้านหน้าลูกไม้ค่ะ ต้นเล็ก
กระถาง4 นิ้วต้นเล็กราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
20ค่ะ
20 บาท
ใช่
ราคาดีมากครับ20 บาท มีจำนวนไหมครับไซส์20 บาท
บาง มี
มีจำนวนเยอะมากๆเลยนะครับ
ค่ะ บางกระถางก็2ต้น เป็นลูกไม้ค่ะลูกไม้ธรรมดา20 บาทไปลองเลี้ยงเล่นๆกัน
สวยนะครับตัวนี้มีหลายต้นด้วย 20 บาททุกต้นเลยนะครับ มีจำนวนนะครับที่สวนมีอีกนะครับ แล้วก็ถัดมาครับตัวนี้มีชื่อไหมครับ มีชื่อด้วย
ตะวันชิงภพค่ะ อันนี้ชายชน
ชายชนมีชายชนด้วยนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ชายชน50ค่ะ
50 บาทนะครับ ตัวนี้มีจำนวนไหมครับที่สวน
อยู่ประมาณ10 กว่าต้น
มีสำรองประมาณ10 กว่าต้นนะครับ
วันชิงภพ
ตะวันชิงภพ วันนี้เหลือต้นเดียวใช่ไหมครับ
อันนี้เหลือต้นเดียวแล้ว
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ให้50ค่ะ
50 บาทนะครับ ตัวนี้มีจำนวนไหมครับ เป็นกระถาง6 นิ้ว เหลือกระถาง6 นิ้ว ราคาเท่าไหร่ครับกระถาง6 นิ้ว80 บาทครับ80 บาท แอดไลน์ไปดูได้นะครับ แล้วก็
ของแก้วหน้าชมพู
ธาตุบางแก้วหน้าชมพูสวยๆเลยนะครับ
ใช่เปลี่ยนเป็นกระถาง6ได้เลย
ครับไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
60 บาทค่ะ
60 บาทโห
ไปเปลี่ยนเป็น6 นิ้วหรือ8 นิ้วได้เลย
ราคาดีมากนะครับ ราคาเดียวกันไหมครับ
ราคาเดียวกันค่ะ
60 บาทนะครับ
อ๋อแก้วเขียว
60 บาทนะครับธาตุบางแก้วสวยๆเลยนะครับ แล้วก็บอนมีชื่อหมดยังครับพี่
ค่ะจะเป็นลูกไม้
ส่วนมากจะเป็นลูกไม้นะครับ อันนี้ก็สวยนะครับ ลูกไม้นะครับ ไซส์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
3 ต้นร้อย
35 บาท3ต้นร้อย โอ้ราคาดีมากครับ แล้วก็สีแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับ ท่านใดที่แบบมือใหม่นะครับ นี่ราคาเบาๆเลยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ บอนสีราคาเบาๆเลย35 บาท3ต้นร้อย อันนี้สีชมพูหวานเลยนะครับ
ใช่ แล้วก็จะเป็น ลูกไม้ใบกลมและ ใบกลม
ตัวนี้เป็นลูกไม้ใบกลมใช่ไหมครับ
ใช่ ใบกลมด่างประทับ
วันนี้สวยครับ สวยมาก
รอบที่แล้วที่ไลฟ์ไป มีลูกค้าทัก ตามหาใบกลมด่างประทับเยอะ
ครับอ๋อลูกค้าถามหาเยอะวันนี้เอามาให้แล้วนะครับ มาให้ชมใหม่ ลายปลาคาร์ฟใช่ไหมครับเขาเรียกว่าลายปลาคาร์ฟแบบนี้นะครับ
ใช่
มีหลายต้นนะครับ ราคายังไงครับ ลายปลาคาร์ฟ
ประทับจะราคาสูงนิดนึงค่ะ เอา
<laughs> ไหมคะ
ต้นละ60ค่ะ
ต้นละ60 บาท ไม่สูงนะครับ ราคาดีด้วย ผมคิดว่าจะอยู่ที่ประมาณ100 150
แล้วต้นเล็ก60ถ้าต้นใหญ่80
ต้นนี้คือ80ใช่ไหมครับ
ใช่
ต้นนี้ราคา80 บาทนะครับ ต้นนี้คือ60 บาท
ค่ะ
ครับ เลข60มีจำนวนไหมครับที่สวนมีจำนวนนะครับต้นนี้80ไหมครับ
มีค่ะ ใช่ค่ะ 80
80 บาท ตัวนี้แหละครับ
80 ค่ะ
80 บาท ตัวนี้ครับ
ต้นนี้60
60 บาทครับ ตัวนี้ก็
60 ค่ะ
60 บาทครับ
60หมดเลยที่เหลือ เลือกได้ดูก็ได้
แล้วก็ อ๋อด้านในมีอีกนะครับ
ค่ะ
60 บาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอันนี้น้องก็สีแดง
60 บาทสวยมากครับ อันนี้ก็สวย60 บาทเลยครับ ไม่มีชื่อก็สวยนะครับ ไปเลี้ยงประดับสวยงามนะครับ
ใบกลมอันนี้จะออก
ห่อหน่อยนึง
ชมพูนิดนึง ขาวอม
ตัวนี้เขามีโอกาสที่จะกัดสีชมพูไหมครับ
ใช่ค่ะมีค่ะ
แต่ว่า
ใบใหม่มาก็จะเริ่ม
เขาขาวก็สวยนะครับ
นี่ก็จะเริ่มมีสีชมพูมาละ
สีชมพูเข้าแล้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
60 บาทค่ะ
60 บาทเลยนะครับ
ใบกลมห่อ
แล้วก็มาที่ถาดนี้ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ถ้าไซส์นี้80ค่ะ
80 บาทนะครับ
น้องก็จะออกลายปลาคาร์ฟชัดแล้วเห็นถ้าใบใหม่มาก็จะเห็นลายแล้ว
ครับ80 บาทนะครับ80 บาททุกต้นเลยนะครับ นี่ครับ สวยมากครับ ต้นนี้ใหญ่นะครับ ต้นนี้ไซส์ใหญ่ 80 บาทนะครับ แคปหน้าจอมาดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับ
ก็ 60ค่ะ60
ตัวนี้60
นี้60ค่ะ
60นะครับ มาที่ถาดนี้กันครับ
อันนี้ลูกไม้ค่ะลูกไม้ลูกทาสบางแก้ว
ลูกทาสบางแก้วนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
กระถางละ50ค่ะ
50 บาท หน้าชมพูสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ เป็นลูกไม้ทาสบางแก้วเหมือนกันไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
50 บาทหมดเลยค่ะทุกแบบ
50 บาท ตัวนี้ก็50 บาทนะครับ ด้านหลังครับ
นี่ก็50 บาท
50 บาทโอ้โห
ใช
ไซส์นี้ต้นใหญ่นะครับ
่
เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะครับ ไซส์นี้
ก้านดำแข็งแรงแข็ง
ตัวนี้แหละครับ
นี่ก็50ค่ะลูกทาสบางแก้วชมพูหน้าหวาน
50 บาทนะครับ ใบใหญ่นะครับ ใบใหญ่เท่ากับ เกือบเท่าฝ่ามือผมนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ นี้ก็50 บาทนะครับ <laughs> มาที่ตัวนี้ครับ
ก็ลูกไม
ราคาอ้ยู่ที่ อันนี้คือติดป้ายผิดหรือว่าราคาดีครับ
อ๋อ
เฉพาะต้นนั้น
อ๋อ เฉพาะต้นนี้ใช่ไหมครับ
เพราะว่าเขา ทรงไม่ค่อยดี ตอนมาตั้งร้านแล้ว
อ๋อครับ
เขา คอพับ
ครับ เฉพาะต้นนี้นะครับ35 บาทนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับ
นอกนี้ก็ 60หมดเลยค่ะ
นอกนั้น
60 บาทนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทสวยๆเลยนะครับ ไซส์นี้ไม่เล็กนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับ
อันนั้นเป็นลูกเจ้าปอแก้ว
ตัวนี้ลูกเจ้าปอแก้วใช่ไหมครับ
อนาคต ใช่ อนาคตด่างปลาคาร์ฟแน่นอน
โอ้อนาคตด่างปลาคาร์ฟนะครับ อันนี้ก็สวยครับเป็นหน้าเป็นใบเขียวๆนะครับ50 บาท แล้วก็ ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้ก็ 50 บาทไหมครับ
อันนั้นก็ลูก อันนั้นลูกเจ้าปอแก้ว
ค่ะ
ลูกเจ้าปอแก้ว 50 บาท
50 บาท
อันนี้ก็สวยอีกแล้ว สรุปแล้วสวยทุกต้นนะครับ สวยทุกต้นเลย
เอาไปเก็บกระถางใหญ่ได้เลยค่ะเพราะว่าไม้เขา อายุเยอะแล้วเขา
ครับ
เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินได้เลย
เลี้ยงเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินแล้ว
ตัวนี้คือประมาณกี่เดือนครับไซส์นี้
ไซส์นี้4 ถึง 5 เดือนได้แล้วค่ะ
โอ้4 ถึง 5 เดือนเลยนะครับได้ไซส์นี้ครับ
คือถ้าเปลี่ยนหัวแล้วก็ถ้าเปลี่ยนกระถางแล้วหัวมาแน่นอนเพราะว่า อันนี้เลี้ยงพื้นที่จำกัดเขา
ครับ
ถ้าเขาอยู่ในกระถางที่ใหญ่กว่านี้หัวเขาก็จะใหญ่ต้นเขาก็จะใหญ่
ครับ แสดงว่าซื้อไปแล้วนะครับก็ เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าแม่ค้าเปลี่ยนมาเนี่ยครับก็จะเอามายากใช่ไหมครับจะเอามายาก
ใช่ ใช่
แล้วก็จะขนส่งค่าส่งแพงด้วยนะครับ50
ค่าส่ง
บาททุกต้นเลยนะครับโซนนี้นะครับ แล้วมาอยู่ที่ในกล่อง
ก็
ด้านหลังขายไหมครับ
อ๋อขายค่ะ
ด้านหลังเพราะว่าสวย
ด้านหลังเมื่อตอนเย็นเขาคอตกก็เลยต้องเก็บ
ครับ
การ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ให้35ต้น เล็กอยู่35ค่ะ
35 บาทนะครับใส่
ใช่ถ้าใครอยากได้สไตล์นี้ก็ทักมาก็ได้ค่ะยังมีอยู่ที่สวน
มีจำนวนเยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
สวยมากครับแล้วก็มาที่ในกล่องนะครับในกล่องแน่นๆเลยนะครับ
จะเป็นด่าง
ด่างปลาคาร์ฟไฟกลมต้นแบบนี้นะครับ เอาต้นโชว์ต้นไหนดีครับ นี้ก็สวย ขออนุญาตเอาต้นนี้ขึ้นมานะครับ โอ้ต้นนี้สวย ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
80 บาทนะครับ แล้วก็ ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็80ค่ะ
80 บาทครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับลายดีมากครับ80 บาทพร้อมย้ายพร้อมเปลี่ยนกระถางเลยนะครับ
ใช่อันนี้ก็ต้น โอ้ เพิ่งเห็นมีดอกด้วย
โอ้มีดอกมาแล้วนะครับแสดงว่าพร้อมผสมอีกแล้วนะครับ
ใช่
ใช่
พร้อมผสมใครอยากลองฝีมือเอาไปเลยค่ะต้นนี้
ต้นนี้ใครอยากได้ต้องรีบทักเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันได้ผสมเพราะว่าเดี๋ยวดอกน้องจะถึงวันผสมก่อนต้องรีบทัก
<laughs> ครับ ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้ให้ ขอ120ค่ะ
120 บาทมีดอกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะพร้อมดอกด้วย120
สวยมากครับ นี่นะครับ ลายดีมากครับ แล้วก็
ก็ด่าง
ตัวนี้เท่าไหร่ครับไซส์นี้
นอกนั้นก็80ค่ะ
80 บาทนะครับ อันนี้ก็สวยสวยทุกต้นเลยนะครับ 80 บาทเหมือนกันไหมครับ
ใช่ค่ะ80
80 บาทนะครับ อยากให้ดูทุกต้นนะครับ แต่ว่ากลัวหักนะครับ ใครอยากดูต้นไหนนะครับ ก็ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะครับ
เดี๋ยวต้นไหนหักแอดมินรับผิดชอบ
<laughs>
<laughs> แล้วจะได้เหมานะครับ
ต้นนี้น้องยังไม่ค่อยด่างให้ 50 บาท
ครับ 50 บาทนะครับ
น้องใบกลมแต่ว่ายังความด่างยังไม่ค่อยเยอะ
ด่างยังไงครับพี่ผมว่าก็ลายดีแล้วนะครับ
ใช่มีด่างบ้างแต่ว่าแบบว่าพี่ยังมองมันยังไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ ครับ แต่ผมก็ว่าสวยแล้วนะครับ ลายนี้ อันนี้ก็สวยนะครับ สีเขียว
ใช่อันนี้ก็เขียวแล้วก็มีป้ายติดสีดำมานิดหน่อย
ครับ ไซส์นี้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ 80 บาท
80 ค่ะ ทรงสวยใบกลมๆใบดกดีค่ะ
ครับ อันนี้ก็สวยสีหวานนะครับ
อันนี้ได้2ต้นเลยได้ทั้งสีชมพูแล้วก็สีเขียวจุด
นี่นะครับ ต้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ต้นที่สอง
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
80ค่ะ
80 บาทนะครับ อยากดูต้นนี้ครับ ต้นนี้ดูห่อๆนะครับ
ใช่ห่อเป็นถ้วยเลย
เป็นถ้วยนะครับ ถ้วยแบบนี้เลยนะครับ ขังน้ำได้ด้วย ราคาเท่าไหร่ครับไซส์นี้
80ค่ะ
80 บาทนะครับ
ใช่ใครชอบใครถ้วย
อันนี้ก็สวยอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็80ค่ะ
80 บาท ใบห่อๆแบบนี้นะครับ
ใช่น้องจะชมพูแล้วก็มีความป้ายนิดหน่อย
แบบนี้นะครับ สวยดีแปลกดี
ชมพูพาสเทล
แล้วก็มาป้าย อันนี้ป้ายสีแดง
อันนี้สีแดงป้าย
สีแดงเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็80ค่ะ
80 บาทนะครับ แล้วก็สี
ใช่ อันนี้
อันนี้สวยนะครับ
ใช่ค่ะสไตล์ธาตุบางแก้วแต่ว่าเขาจะหน้าเขียว
ครับ
อันนี้ให้70ค่ะ
70 บาทนะครับ
ใช่
สวยมาก ต้นนี้ครับ สวยๆ ทุกต้นเลยนะครับ หมดแล้วใช่ไหมครับ
หมดแล้วค่ะวันนี้
70 บาทนะครับท่านผู้ชม ต้องรีบแล้วนะครับ เพราะว่าสีสวยมากเขามีหลายสีในหนึ่งใบนะครับ ไซส์ใหญ่ ๆ เลยนะครับ พร้อมเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับ ในกล่องนั้นไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะ
หมดแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับบอนสีสวยๆนะครับ ก็สามารถติดต่อมา ทางสวนได้เลยนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับพี่
ได้ค่ะโทรมาหมายเลข 082-445-5928 ค่ะ
ครับ ครับมีเพจไหมครับ
เพจ นี่ค่ะ
เพจเป็น243 Caladium บ้านบอนสี
243 Caladium บ้านบอนสีครับ
แคลเดียมบ้านบอนสี
ไลน์มาก็ได้
ครับ add ไลน์ก็ได้นะครับ เบอร์นี้หรือว่าทักไปที่เพจก็ได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ